สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจประจำสัปดาห์ HUAWEI P สามสิบ Pro หรือ P สามสิบ Pro เนี่ยฮะคว้ารางวัลสมาร์ทโฟนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ จาก อี ไอ เอส เอ Huawei Consumer Business Group รับรางวัลใหญ่จากสมาคมภาพและเสียงแห่งยุโรปครับ หรือว่า อี ไอ เอส เอ เป็นการรวบรวมของนิตยสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคที่ได้รับการยอมรับที่สุดในโลก ห้าสิบห้า ฉบับ โดย HUAWEI P สามสิบ Pro นะฮะ สมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงของ HUAWEI ได้รับเลือกให้เป็นสมาร์ทโฟนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองติดต่อกันที่ HUAWEI ได้รับรางวัลนี้นะครับ โดยเป็นการสร้างนวัตกรรมอันน่าทึ่งให้กับการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน โดยการนำเซ็นเซอร์ HUAWEI Super Spectrum มาพร้อมกับเลนส์ซูม Optical Super Zoom ตลอดจนเทคโนโลยีใหม่ๆของ HUAWEI นะครับมาผสมผสานกันได้แบบลงตัว โดยก่อนหน้านี้ อี ไอ เอส เอ ได้เคยมอบรางวัลสมาร์ทโฟนยอดเยี่ยมของปี สองพันสิบแปด ให้กับ HUAWEI P ยี่สิบ และนี่ก็ถือว่าเป็นการสานต่อความสำเร็จของทาง HUAWEI ครับ เรียกได้ว่าต้องปรบมือให้ดังๆ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ